Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I say don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down.
Cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I say,
สวัสดีค่ะ
'cause I'm better off
เต๊ะเต๊ะ
you. I don't need you around, don't need no
วันนี้กลับมาช่อง
เอาเดินไปไหนยังพูดไม่จบเลย คุณเจ้าของช่อง วันนี้เรามาแบบว่าห้างแบบ outdoor ใช่ไหม ห้างใหม่แถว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 บางนา แล้วก็นี่มีช็อปช็อป Sushiro เราไปกิน Sushiro กันวันนี้ ใช่ไหมครับ คุณครับ หันหน้ามาดูหน่อยครับ มีคนอยากกินแซลมอนกับทูน่าแล้วก็อูด้ง choice มาเองสามอย่างเลยวันนี้ ไป เข้ามาแล้ว ที่นี่ที่นี่เพิ่งเปิดเนาะกี่เดือนนะป๊าป๊าไม่ถึงหนึ่งอ๋อยัง
มามามีไข่ปลาแซลมอนกับแซลมอนโร
เออได้นะ ได้นะ เอาไหมล่ะ
มามาเอาไหมล่ะไข่
ได้ครับ คนละหนึ่งชิ้น
แม่ดูก่อน
ไง choice เองอุ้ยแบบบาร้อยแปดสิบนะ อุนางิอันนั้น อุนางิอุนิอุนิได้ยังลูกขอดูด้วยนะอย่าเพิ่งกดสั่งนะ ที่นี่เปิดเปิดยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลย
อันนี้อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมป๊าป๊าอันที่ไม่มีซอสอะ
ไม่มีชีสไง
อ๋อชีสธรรมดาเอ้ยไม่ใช่ ใจเย็นๆกดช้าๆ เปิดใหม่แล้วก็คนยังไม่เยอะมากแล้วไม่ต้องรอคิวนานดีเหมือนกัน ถ้าเราไปถ้าเราไปเมกะรอคิวนานมากเมกะคนเยอะ
ไม่ที่
ギリギリのやつ。
เนื้อเนื้อซูชิอ่ะ
อยากเอาวาเกียว
ไม่แต่เขาก็กิวกิวนิ่มๆนะ อันใช้มืออะลูก มาแล้ว อันนี้ first time ที่รู้
เต็ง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 
try อันนี้จานจานทองนะแปดสิบบาทนะอันนี้ นี่จานแดงสี่สิบ
เดี๋ยวถ้าเป็นแปดสิบ
อันนี้แซลมอนชีส first time ดูสิ
ถ้าเป็นโคก็แปลว่าแพงมาก
แพงกว่า จานคนละสีไง บีบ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 หน่อย
เฮ้ย
โอเค ใส่วาซาบิป่ะ มอมอชโตะ อันนี้อะของหมอปลา
โอเค
โอเค ใส่วาซาบิไหม
เรามาเล่นเกมหมดกันว่าใครจะ
หรือ
ใครจะได้
แบ่งก่อนใช่ไหมลูก คำใหญ่เหรอ เป็นยังไงนะ จิ้มซอส ช้อนก็ได้ถ้าไม่ทันอ่ะ มันแตก แบบนึง จิ้มซอสแล้วเหรอลูก โอ้ย แล้วก็ใส่ข้าว คำ คำใหญ่ก็เลยต้องแบ่งเป็นสองคำ
อ่าส่งให้หมามา
โอเค โอเค เอาช้อนไปดิลูก ช้อน
อ่ะ
อ่ะต่อไป
อันแบบแซลมอนนะ
แซลมอนชีส ชิมชีสก่อนด้วยเหรอ อันนี้เทรูต้องชอบหมอคิดว่า เพราะว่าเทรูชอบชีสไง
ใส่
ใส่ซอสแล้วเหรอลูก ว้าว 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 มาแล้วอุด้งมาแล้ว โอ้เป็นไงครับ อืม มีคนปลื้มปลื้ม และนี่ อันนี้เป็นออเดอร์พิเศษ
อันนี้ก็ดู
ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นอะโวคาโดแซลมอน กับพริกเผ็ดๆ นี่เรียกอะไรนะปะวะอูนิเหรอ อูนากิปลาอูนากิยาวๆ อันนี้ไข่ปลาปะป๊าแบ่งมาให้ ทูน่ากุลิกุลิแล้วก็ปลาหมึกของโปรดปะป๊า
ว่า ว่าแต่มันก็ดูอร่อยนะเนี่ยที่ ที่ป๊าป๊ากับมาม่าซื้อไปเนี่ยอันนี้อร่อยน่ากิน
อูด้งมาแล้ว ใส่หมดเลยเหรอ มันจะจืดนะ เอาไว้นี่ออกยัง เอากุ้งอืมนี่ไงเนื้อผักปลาออเดอร์ให้แล้ว ชิมไหมลูก ก็คือมามากินข้าวไม่ค่อยเยอะป๊าป๊าก็เลยแชร์ แชร์กุ้งให้ ชอบวันนี้มากเลยอ่ะ
เธอชอบ
อันนี้น่าเนื้อเหรอ โอ้ย น่ากินน่ะปลาวันนี้ช้อยของน่ากินทั้งนั้นเลย
โอ้ย มามา
น่ากินมากทูน่าสีแดงๆอ๋อเหรอ ไหน ดูดกุ้ง อันนี้เป็นเมนูประจำของเทรุ ถ้ามา Sushiro ต้องกินใช่ไหมอูด้งกุ้งเทมปุระ
ใช่ เรารักรักเมนูเนี้ยที่สุด
วันนี้บอกจะกินซุปให้หมดเลย อันนี้เป็นเนื้อเนื้อ ซูชิเนื้อ น่ากินเจ้า อันนี้กุ้งหวาน นี่ปลาอุนางิ แซลมอนอะโวคาโด แซลมอนชีส รองเท้าใหม่เหรอลูก
Blue red purple
โอ้ your favorite color
blue blue red gray
โอ้ทำสวยตรงนี้ สะพานไม้ไผ่ มีน้ำตกตรงนี้ น่าจะได้มั้ง เนี่ยลูก สะพานไม้ไผ่ โอ้ยทำสวยนะ รองเท้าขี้เหร่แน่ป่ะป่ะเสียรู้นี่มาเดินสะพานไม้ไผ่ตรงนี้ แข็งแรงดี <laughs> นี่มันที่ปั๊มไม่ใช่เหรอปั๊ม อะไรนะครับ
น้ำใสมาก
ใช่ใช่ใช่เขาทำสวยนะเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ อัตราชีไง
ต่อไปเริ่ม
โดโซ อืมทำสวยสวน กันน้ำตรงนี้ทำสวย เหมาะกับคนชอบธรรมชาติเลย สะพานไม้ไผ่อันนี้ เปิดเนาะยังไม่ได้แบบมีร้านเต็มอะไร แต่เย็นดีนะ มีพัดลมตัวใหญ่ ก็มีศูนย์อาหาร อ๋อ อันนี้ไง
อุ้ย จะได้แล้ว
หมูกระทะ จานใหญ่ โอ้โหสี่สิบเซน
อาจจะอัปเดตเขา อาจจะอัปเดตต้องอาจจะอัปเดตมามาเรียน
อ๋อเหรอ
กิน
เอาดอแบบนี้ว่าพาหมามาเดินได้ไงนู่นไงมีร้าน โรงพยาบาลหมาด้วยพญาไท คอนเน็กกันได้ ไม่รู้ชิงช้านี่ไม่ชิงช้าปะ โอ้เด็กป๊าป๊าสวยดีดอกไม้สีม่วง ว่าหันหน้ามาทางนี้อะลูก ระวังคิดตั้นได้นะ
โอ้โห
โอ้โห
Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I said, don't call me now, I said, don't call me now, I said, don't call me now, 'cause I'm better off without. I said,
ตรงนี้ก็มี น้ำใส น้ำใสดีตรงนี้
แล้วเราบีบ
อ้าว ตรงนี้เขายังไม่ปล่อยน้ำ ไม่หรอกโลเขาโชว์เฉยๆ ได้เหรอรองเท้าสกปรกมั้ง แล้วเชือกทำไมมันหลุดง่ายจังอ่ะ ให้ป๊าป๊าทำให้ป๊า ก็สั่งทำเชือกให้ลูกหน่อยหลุดอีกแล้ว มาเต้นแน่นเลยครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นแบบร้าน เสริมสวย โอ้งูนี้สวยนะ
You cannot.
กิโล กิโลเซต
Cannot.
อืม ร้านอาหารญี่ปุ่น
You must
Coffee shop ไปดูนี้กันดีกว่า Japan Second Hand Shop ไหนดูอะไร มีกระโปรงกระเป๋า กระเป๋า second hand นี่แต่ว่านี่ขาดใช่ ห้าร้อยแปดสิบ เคสเคส เคสใบใหญ่ สามพันห้า นี่น่ารักดีนะ เคสอันนี้อันนี้อันนี้ใหม่ ไมเคิลไมเคิลไมเคิลเท่าไหร่ ไมเคิลสองพันเก้าแปดสิบ นี่ อยู่ในตู้นี่หลักหมื่นหลักหมื่นขึ้น โอ้ Chanel Chanel อันนี้น่ารักอะสามหมื่นห้าชาแนลหลุยไปดูหลุยที่หลุยเท่าไหร่ ชิรุกิจะเดินชมทำไม โอ้ กระเป๋าเงินกระเป๋าเงินหมื่นสองแปดร้อย แว่นแว่นแว่นดูแว่นดิมีแว่นไหนเข้ากับหน้าเราได้บ้าง อืมเข็มกงเข็มกลัดพันกว่าบาท โอ้แว่นมีหลายราคานะห้าพันแปด แว่นไหนยังไม่ค่อยรู้จัก Ray-Ban กระเป๋าสตางค์ เสื้อผ้าเยอะเลย เสื้อผ้า แจ็คเก็ตอันนี้อะไรอ่ะแบรนด์ปะ ไม่รู้จัก นุ่มดีนะ เท่าไหร่ สองพันห้า ซีหล่นนี่อุปกรณ์กอล์ฟ มีอันนี้ด้วยมาเชล ตัดเดียว ได้หรอ ได้หรอ อันนี้สายขาดใช่ สองพันเก้า สามพันอ่ะ นี่อุปกรณ์ อันนี้อันนี้อันใหญ่หน่อยอ่ะเธอรู้อันนี้คักกุ้ยนะ
อันนี้วันอันนี้วันบิน
โอ้เสียงเหมือน เหมือนอะไรนะโอกินาวาที่เราฟังอ่ะ นี่อุปกรณ์ไฟฟ้า หม้อหุงข้าวเท่าไหร่ แปดร้อยแปดสิบ แต่ภาษาไทยนะ แสดงว่าไม่ใช่ only import ญี่ปุ่นนะของไทยที่ไทยก็ขายได้ นี่มาอีกที่หนึ่งแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ สวยดีอ่ะเขาทำสวยอ่ะ นี่อ่ะนกนกหงส์เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวของเขาเสีย แล้วมันเป็นไฟแล้วเนี่ยเนี่ยเขาติดไฟ
มา
อย่าจับสิครับ มีไฟ
จับไม่ได้ฮะ จับทุกอย่างได้เลย
ไฟช็อตหรอก
เว้นมาหมาออกอู้ เออสัตว์
เฮ้ย มีสองคนในนี้ ยูมีสองคน
แกเป็นใคร
เว้ย มีสองเว้ย น่ากลัวจัง น่ากลัวจังหน้าอะไรเนี่ย เอาเอาเอาอยู่ๆก็ request ถ่ายรูปกับพี่หมี พี่หมีเขียนว่าอะไรลูก
พี่หมิงเหรอ
พี่หมี
พี่
I love เซ็นทรัลบางนาโอเค เต้นอะไร go นี่แค่ตัวนี้
ไหน
เนี่ยเขาจะมาอีก เขายังไม่มา จะมีอีกวันที่สองสิบเจ็ดกุมภาถึงสองมีนา เจ้าไดโนเสาร์จะมาเซ็นทรัลบางนา จะมีโทมัส รถไฟโทมัสด้วย ตอนนี้มารอ รอเพื่อนๆใช่ไหมลูก เรามาที่ฟู้ดดี้ศูนย์อาหารนี่ ศูนย์อาหารและเครื่องดื่มรอเพื่อนๆมา Happy Birthday เทรุเพื่อนจะมากี่คนเนี่ยวันเนี้ย เพื่อนในหมู่บ้าน นัดห้าโมงนัดเร็วเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องกลับดึกนอนดึก แต่ยังไม่มีใครมาเลยห้าโมง ยังแบบว่าอากาศยังร้อนๆอยู่
ไปรับ เข้ามาเพราะว่า
ทีแรกว่าจะไปตัดผมก็ยังไม่ได้ตัดใช่ไหม
เห็นได้แล้ว
อืม จะมีใครมาไหมนะ มันมียางปะโลต้นไม้นะมันมียางนะ วันเกิดย้อนหลัง แต่เกือบจะไม่ได้มาแล้วนะอาทิตย์นี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเทรุไม่สบายดีนะหนึ่งวันหาย
สองวัน
กูดลักพอดีนะ
สองวัน
ก็เมื่อคืนไง วันนี้หายพอดี
เออสองวันก็เดี๋ยว
ดูบรรยากาศยังไม่มีคนเลยอะเพราะว่า มาเร็วเกิน ตรงนี้ดีเพราะว่ามีอาหารให้เลือกเยอะแล้วก็ มีของเล่นตรงนี้ให้เด็กๆ ก็เลยสะดวกดี อ่าไหนโชว์ทำน้ำมนต์โชว์ โอ้
จับตรงกลาง แล้วก็
อ่ะแล้วก็
นี่ โอ้ฉันทำให้
หมูกระทะเฮ้ยทำไส้เหรอป๊าป๊า YouTube นะ YouTube กระทะมีอันนี้ เซ็ตสองแปดเก้าได้อันนี้มา มีทะเลมีปลาหมึกกุ้ง หมูสามชั้น หมู หมูหมัก ก็เนี้ยน่าจะหมูอะ น้ำจิ้มสามอย่าง แล้วก็ผักมาให้ประมาณนี้ อุ้ย ใส่น้ำอีกดีกว่า คนดี หากว่าใจของเธอ เอา ตัวเองทุกทีนี่มันเจนมา ป่าโมดวิลปนะ ขอบคุณ present from พี่หมี <laughs> ขอบคุณของขวัญ Roblox ปันปานดูฝีมือวาดเองอะไรเองดูสิ ขอบคุณครับ อืม โอเค ขอบคุณค่ะ ออมเลต <laughs> ฮัลโหล เล่นอะไรกันครับลูก แอดเหรอ แอบดูก่อน Roblox
Cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I said, don't call me now, cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down.
See you late at my phone four A M and you're all alone and nothing changes for me. Now that you're back, no sympathy. Yeah, I know, I know, I won't, I won't, I won't go back, go back to before. I know, I know, I won't, I won't, I won't go back, go back to before. No, don't call me
วันนี้ที่โรงเรียนหนาวแน่เลยใช่ไหม
you. I don't need you
ความมืดกันหน่อย
need no one to hold me down. I said, don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to.